ถ้าว่าเจ้านั้นหาก็อย่าคิดเข้ามาหลอกกัน อย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องนอนฝัน แล้วก็คิดไปเอง คิดไปไกลอย่ามาเฮ็ด
ชาดา กราบสบายดีทุกคนนะวันนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT เด้ออ่าวันนี้เราจะพาทุกคนไป เปิดงาน เอ้ยบ่แม่นเปิดงาน วันนี้เราจะพาทุกคนไปขึ้นเฮือนใหม่ หรือว่าออฟฟิศใหม่ หรือว่ากะลาใหม่ ของน้องพ่อเนาะคือเสี่ยอุยนั่นเองนะ เพิ่นเฮ็ดกะลาบ่อนดินจัดสรรใหม่เพิ่น ออฟฟิศนะ มันจะคือออฟฟิศเนี่ยจะคือกะลาเนี่ยจะคือเฮือนเนี่ยเนาะทุกคนเนาะเป็นบ่อนจอดรถเป็นออฟฟิศเป็นเฮือน เออ ประมาณนี้แหละ ผมจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะบรรยากาศงานมันจะเป็นจังไดเนาะพ่อแม่ครับไปก่อนแล้วแต่เช้าพุ่นเอาก็สิไปกับเมียเขาสองคนนะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นหาเก็บเงินแล้ว มาทักทาย เอฟ ซี ดู เฮ้ย เฮ้ย สิมาแล้วมาเลย ติด TikTok ไว้ซะเนี่ยยากแล้วบ่ต้องเอาเขาเลย อืม อ่ะทุกคนเฮาก็สิ พากันเดินทางเนาะ เดินทางสองหัวดอนนี่แหละ อ่ะไปเจอกันอยู่สวรรค์พุ่นแหละทุกคนเนาะเฮาสิแวะล้างรถก่อนแล้วจังไป เอ่อเข้าไปสวรรค์เนาะอืมไป ทุกคนมาฮอดมาถึงแล้วเด้อนี่คือทางเข้าดินจัดสรรของ อ่าเซอุยเนาะหรือว่าอลิตพันลิต เอ้า
สนใจซื้อดิน
เดี๋ยวจะมาทักทายกล้องเนาะเอามา
เนาะ สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้มาพบกับแม่ติ๊กสไปบ้านสวัสดิ์
ว่าสองคน นี่ทางเข้าทุกคนอาจับ เออเฮือนลงนะเราอยู่นี่เหรอเพราะ
เชิญไป
ฝากไปแล้ว
ได้เกิบ มีร้านขายเกิบด้วย รองเท้านะไม่ใช่เกิบ
ใจดี
นอน
มาซัพพอร์ต
นี่ไง บ้านหลังใหม่
ไม่ไป
ออฟฟิศนะเว็บอะไร
เงินเจนี่ ครับ
เออเป็นเพจอยู่นี่เนาะ
เออ
นี่เงินเจนนี่
จอดชั้นบาทนี่
ใช่เนี่ย รถป่าเรากำลังอยากเมือเลยดิ
ตากแดดไม่มากจนตากแดดปลา
อืม
ผมมีหกเลยจ้ะ
อืม จำเป็นแหละป้าเขารถเก่งขึ้นได้ปะเนี่ย รถ คือขึ้นได้จ้ะ
โอ้โห
อ๋อ
สบาย
ถึงแล้วค่ะทุกคน
นี่คือหน้างานทุกคน เอ แอล เห็นป่ะคืองานเอาเลย
เอ แอล
นะ
เดี๋ยว
เอ แอล เนี่ย
เดี๋ยวจะมี เอ แอล ใช่ไหม
เอ แอล ก็สิ่งฝั่ง
ชวนเหลียวมา
แต่ว่างานเลี้ยงคือใช่ไหมหลังจาก
ถึงแล้วถึงแล้ว
นี้แต่มันแดดนะทุกคน
มันเลี้ยงอะไรได้นี่ค่ะกินอะไรได้
เอามาทันตอนผ่าอยู่นะทุกคนเนาะ
อืม
ระยะแล้วที่แม่หาบุญให้นะ
อืมบุญกับบุญแล้วเหรอครับ
ลงมาดีกว่า
คนบ้าไม่น่าเลย หิวลงในถุงมะม่วงไปชุบเขากิน ไปกินที่ลุ่มเลยมะม่วงกับมังนันนี่นี่เขาซื้อมะม่วงกับมังนัน
อะไรนี่ ตอนนี้กับแบบพี่น้องป้องป้ายผู้เงินกล่องเงินใกล้เนาะมา แต่ว่าแขกหมู่เพื่อนจุเพื่อนนั้นต้องแบบกลางขอกกลางคืนพู้นแหละมันแดดเด้เบิ่งกว่า
ฮอนอะไรล่ะ ให้เขาจับบ่นี่ค่ะ มีเพลงอีกแล้ว
มอบให้เจ้าเลย
ป้าบัดทีหมู่ไปงานดองเพิ่นเอาไปจับให้หมู่ สบายดีสบายดี เจอกันอีกแล้ว นะคะ
นั่งนี่จ้ะ
เอ้ามาทางนี้บอก
สบายดีก่อน
ฮะ โดย สบายดี สบายดีอ่ะ
สบายดีไหม
สบายแล้ว
สบายแล้ว อ่า งานกลับประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ มาขอนั่งไปหานั่งก่อน ผมมีไม้มือนี่
ไม่
ลืมเอาไม้มา
ได้นี่แต่ลืมก็ลืม
ลืมไปถ่ายโดนเลย ลืม อ่าเอาขออนุญาตจากแบนแล้วก็หากินข้าวกันเด้อ ปลากำลังเมือง เหลือแต่เรานะบาดนี้ฮะ แล้วก็พอดอย ปลาพอดอยไปเป็นตัวประกัน <laughs> จะได้จากสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งเนาะ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เราก็ซึมซึมกึมกึมๆแล้วนะ โมเมนต์เราเนาะคอยคนเดียว
ไม่มีท้องจะใส่แล้ว
อาหาร เสิร์ฟตลอดนะเพราะว่าอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์
เบิ่งอาหารนี่
ตอนนี้ก็ เพิ่นก็เริ่มแบบ เริ่มดองเริ่มแดนยังนะ
เวลาจังโมง
ตอนนี้เวลาก็ประมาณ หกโมงยัง
มื้อเว้นนี่เฮามาเฮาอยู่ใน
ถ้าพี่น้องอาชิเมื่อพร้อมพอดอยเนาะแต่ว่าพอดอยบ่ได้เมื่อนำแล้ว
โดยสิเมื่อพร้อมเฮา
เริ่มมีแต่เฮา มือยก
ฮะ
มืออันนี้มืออันน่ะมืออันอบเป็ด
มือนี่มือกุ๊กแต่ก่อนมือยก
เออวันนี้เป็นมือกุ๊ก
เอ้ยยกจอกมือนี่
เออ
แม่นบอกว่าไงนะ
เออ
เซ็นเซอร์ได้หนึ่งเนาะ
เฮ้ย บอกเพลงอบเป็ดแซ่บเพลงแล้วมึงใส่เบิ่งเด้อ
อ่า
เรือแต่น้ำ
อลันจะเอาข้าวเหนียว
เขาจนเขาจะได้จ้ำน้ำความแซ่บโอ้พี่เลือกกันเลย
บ่แม่นเป็นแต่ยกย่ออย่างเดียวนะ
เออบ่แม่นบ่แม่นเป็นแต่ยกวิบากเลยเป็ดเพิ่นก็เฮ็ด
เดี๋ยววันที่สามสิบ
สิสามสิบเจอกันอยู่ดงเห็นอีกอ่า
อยู่ตรงเห็นเนาะ
แต่อาจจะบ่ได้ยกยกทางเรียบเอา
โอเค
ยกทางเรียบเอาเนาะ เด้หน้างาน
เมื่อไหร่ขึ้นเฮือนใหม่เมื่อไหร่ขึ้นเฮือนใหม่
บ่เป็นงานวัยรุ่นนะงาน งานไวยทอง
อ๋ออยู่คนไม่ได้ไปรุ่นอยู่นี่ไม่แต่นะ
เออ ไวยทองปาร์ตี้ อ๋อ